ตอนนี้มาถึงเรื่องของความสวยอาจจะมีความอิจฉาหรือเปล่าที่มีแต่คนกรี๊ดอดัมเลวินล่าสุดนะคะก็ระหว่างที่แจกลายเซ็นให้กับแฟนเพลงมีชายคนหนึ่งสติหลุดค่ะสาดน้ำตาลไอซิ่งใส่เขา เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันระหว่างการแจกลายเซ็นเมื่อหนุ่มนักร้องนำอดัมเลวีนจาก Maroon ไฟว์ นะคะเดินทางทักทายและแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆ ที่มารออยู่ด้านนอกสตูดิโอที่จัดรายการ Jimmy Kimmel Live ในลอสแองเจลิสเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะหลังจากอัดรายการเสร็จอดัมเลวีนก็ออกมาทักทายแฟนๆ อย่างเป็นกันเองนะคะโดยมีบอดี้การ์ดก็มายืนดูแลข้างๆแต่แล้วชายคนหนึ่งที่แฝงตัวอยู่ในฝูงชนค่ะก็ใช้จังหวะที่อดัมเนี่ยกำลังอยู่ใกล้ๆแจกลายเซ็นก็ฉีกถุงน้ำตาลแล้วก็สาดสาดสาดผงน้ำตาลใส่หน้าใส่แจ็คเก็ตเขาเต็มไปหมดนะคะสร้างความพิโรธให้กับอดัมจนต้องถอดเสื้อแจ็คเก็ตปาทิ้งและแฟนๆต่างก็ตกใจและโมโหไอ้คนนี้มากค่ะ
นี่
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในที่เกิดเหตุนะคะจับกุมตัวชายคนดังกล่าวทันทีแล้วก็รีบพาเขาส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะซึ่งแฟนเพลงและตัวอดัมแน่นอนค่ะโมโหที่นักร้องขวัญใจเนี่ยถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตานะคะแฟนคลับบางคนตะโกนด่าทอชายคนดังกล่าวจนกระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เรียกตำรวจมารับชายดังกล่าวไปดำเนินข้อหาคดีทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็มีหลายกระแสเลยเชื่อว่าชายคนนั้นเนี่ยอาจจะพยายามสื่อความหมายอะไรหรือเปล่าเพราะว่าซิงเกิลดังของ Maroon ไฟว์ ณ ขณะนี้ก็คือเพลง Sugar ที่แปลว่าน้ำตาลก็เลยอยากจะมีความเชื่อมโยงศาสตร์น้ำตาลไอซิ่งใส่ให้ดูน่ารักนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่อดัมเลวีนถูกทำร้ายจากแฟนคลับเพราะว่าก่อนหน้านี้ในเดือนเมษายนก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดขึ้นเวทีไปโหนเกี่ยวคอเขาไม่ยอมปล่อยนะคะจนเขาต้องปลอบให้เธอใจเย็นแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ stage พาตัวออกไปหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะเขาก็โดนเล็บของผู้หญิงเนี่ยบาดไปที่ใบหูด้วย
อืม
คนนี้ไม่ธรรมดานะกริดเพราะว่าสืบประวัติไอ้คนที่สาดน้ำตาลไอซิ่งปรากฏว่าก่อนหน้านี้เคยปาก้อนหินใส่ดเวน
ครับ อืม
เดอะร็อก จอห์นสัน
พยายามจะสร้างสถานการณ์ไว้หรือเปล่า
ก็เขาชื่อ The Rock เลยปาปาก้อนหินใส่ก็เลยงงว่า
ปาก้อนหินใส่อันนี้คือมี มีเพลงชูก้าก็เลยปาน้ำตาลใส่ไป
เออถ้าเกิดสมมุติเจอ Taylor Swift ก็จะขับรถ Swift ชนนางหรือเปล่า
<laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาติดตามโรงแรมหรูที่มาราเคชประเทศโมร็อกโกค่ะ
อืม